มีไว้ไก่ด้วยนะ ป่าเท่าทุลี นี่ เปิดตัวซะเท่เลย ยังจะสู้อีกงั้นเหรอ อ้อ ว้า
老朱当年总督天河，
แต่ก่อนข้าเป็นถึงผู้พิทักษ์
掌管8 万水兵大众，
แม่น้ำสวรรค์
这些个阴兵鬼卒也敢拦路？
มีทหารใต้บังคับบัญชานับแสน ไอ้พวกทหารผีกระจอกกล้ามาขวางทางข้าเชียวเหรอ
若不是寇火神庙变化，
หากไม่ใช่ว่าอิทธิฤทธิ์ของข้า
你今日准交代在这儿了，
วันนี้เจ้าคงจบเห่อยู่ตรงนี้
给叔叔磕个响头，不过分吧？
มากราบคารวะข้า หน่อยก็คงไม่มากเกินไปกระมัง
吃过一回亏，再无第二回。
เสียเปรียบไปแล้วครั้งหนึ่งจะไม่มีครั้งต่อไปแน่นอน
这等撒诈捣虚之徒，不足为惧。
ไอ้พวกชอบหลอกลวงเช่นนี้ ไม่ได้ทำให้ข้ากลัวหรอก
我先过去探个实信，
ข้าจะไปสืบหาความจริงก่อนแล้วรีบตามมากันแล้วกัน
你小子速速跟上。